สวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับทางเพจตะกร้อไฟเตอร์ช่อง YouTube ตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ทางช่อง YouTube ตะกร้อเดินสายนะครับ วันนี้เราก็มีนัดพบกันที่สนามรามอินทรา40 นะครับ สนามแห่งนี้ก็จัดทำการแข่งขันทุกๆวันเสาร์นะครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 25 มิถุนายนนะขออภัยนะครับ 25 มิถุนายนพุทธศักราช 2565 นะครับ มาดูตะกร้อเหลี่ยม 2-2 ข้ามฟรีสไตล์นะครับ เสิร์ฟฟรีข้ามฟรีไม่มีบล็อกนะครับ ฝั่งที่หันหลังเป็นทีมงานของค่ายอเงินนะครับ น้องติ๊กสเปิร์มพิฆาตนะครับ หรือว่าน้องติ๊กอเงินนะครับ จับคู่กับทางด้านของน้องต้นอเงินนะครับ ส่วนฝั่งนู้นก็เป็นทางทีมงานของรามอินทรานะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นทางด้านของน้องทีมรัชวิภานะครับ จับคู่กับทางด้านของน้องแม็กรามอินทราหรือว่าน้องแม็กลาดพร้าวนะครับ เสิร์ฟฟรีข้ามฟรีได้ทุกคนนะครับ ไม่สวนหัวจังหวะแรกนะครับ เกม 13 แต้มไม่มีดิวชิงรางวัลอยู่ที่ 10,000 บาทสำหรับตะกร้อคู่นี้นะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับ FC ทุกท่านนะครับ มาดูนะครับ ตอนนี้สกอร์ฝั่งทางด้านของค่ายอเงินขึ้นนำไปแล้วนะครับ 1-0 นะครับ เป็นเวทตะกร้อไม่ถือว่าเป็นเวทใหญ่นะฮะระดับเกรด B นะครับ เสิร์ฟฟรีข้ามฟรีนะครับ แต้มตอนนี้นะครับ0-1 ทางด้านของรามอินทราตามหลังอยู่นะเสิร์ฟจี้มาหน้าซ้ายน้องติ๊กนะครับไหลเข้าไปต้นอเงินกดจอๆไม่เหลือนะครับ จังหวะการเข้าทำของทางด้านค่ายอเงินนี่น้องต้นนี่เตะหนักเตะแรงนะครับ เตะเต็มรอบนะครับ ส่วนทางด้านของน้องติ๊กสเปิร์มพิฆาตนี่ก็ถนัดอาชีพ ข้ามเขียว แต่ว่าวันนี้ก็น่าจะมาเป็นตัวยกให้น้องต้นอเงินนะครับ ส่วนฝั่งโน้นนะครับ ตัวทำหลักก็น่าจะเป็นทางด้านของน้องแม็กรามอินทรานะครับ ลูกทำนี่ก็มีลูกเขียวนะครับ ตีหัวก็ดีแรงด้วยนะสำหรับน้องแม็กนะครับ แล้วก็มีลูกเตะบ้างนะครับ สลับกันไปนะครับ ส่วนน้องทีมนะครับ เป็นตัวยกอาชีพนะครับ วันนี้ก็น่าจะมาเป็นตัวยกก็ มีเตะซันแบ็กได้นะสำหรับทางด้านน้องทีมนะครับ แต่อาวุธหลักตัวทำหลักนี่น่าจะเป็นทางด้านของน้องแม็กนะครับ สกอร์ตอนนี้นะครับ 1-0 นะครับ น้องติ๊กนะครับเสิร์ฟ ฝานไปหาน้องแม็กเปิด ทีมรัชวิภาไหลเข้ามาแม็กรามอินทราเตะไม่เหลือนะครับ มีเต็มรอบให้เห็นด้วยนะสำหรับทางด้านของน้องแม็กนะครับ แต่ว่าอาวุธหลักนี่จะถนัดเขียวซะเยอะกว่านะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงต้นเกมนะครับ แต้ม0-1นะครับ เสิร์ฟจี้สายเอ้ามีหลุดมีแตกนะฮะจังหวะนี้ได้แต้มนะครับฝั่งทางด้านของเจ้าสนามถือว่าเป็นเจ้าสนามเลยนะครับสำหรับทางด้านของน้องแม็กรามอินทรากับทางด้านของน้องทีมนะครับ ตีเสมอเรียบร้อยแล้วเป็น1 เท่านะครับ ก็น่าจะไหลเร็วนะครับเพราะว่าสกอร์เสิร์ฟฟรีสไตล์นะครับเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีนะครับแต้ม1 เท่านะครับทีมนะครับเสิร์ฟจี้มาหาน้องต้นเปิดแฉลบหลังติ๊กออเงินไหลเข้าไปลูกนี้เตะแป๊กๆนะฮะยังได้นะครับจังหวะมาไล่ตามท้ายคอร์ดนะสำหรับทางด้านของน้องติ๊กนะครับยังมีความคล่องตัวยังมีความรวดเร็วนะครับ น้องต้นนี่เปิดแฉลบนะครับ สกอร์ตอนนี้นะครับอยู่ที่1-1นะครับ ติ๊กออเงินนะครับตาหยอดไปแม็กเปิดไหลย้อนตัวลูกนี้ห่างฮะเตะของไม่ข้ามนะครับ เป็นฝั่งทางด้านของทีมงานอเงินนำอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็น2-1แต้มนะครับ แต้ม2-1นะครับน้องติ๊กนะครับ เสิร์ฟฟานไปหาน้องแม็กนะครับเปิดทีมรัชวิภาไหลเข้ามาลูกนี้ปาดติดเกี่ยวน้องติ๊กสเปิร์มพิฆาตไหลเข้าไปต้นอเงินกดจอไม่เหลือเป็นอีก1แต้มนะครับ ขยับไปเป็น3-1แล้วนะครับ โหดหนักแรงและสำหรับน้องต้นนะครับเป็น นักตะกร้อที่ตัวเล็กผอมแต่ว่าเตะหนักนะครับ เตะควายตายนะฉายานะครับสำหรับทางด้านของน้องต้นนะครับ สกอร์3-1นะครับน้องติ๊กนะครับ เสิร์ฟ ยาวไปนะครับน้องแม็ก เตะหามาเรียบร้อยนะครับ ก็ มีลูกเตะ มาขู่บ้างสำหรับทางด้านน้องแม็กนะครับปกตินี้จะกระโดดปาดนะครับกลัวโดนเกี่ยวหรือเปล่านะครับ น้องติ๊กนี่ก็มี การโชว์เกมเกี่ยวนะครับ ถ้าเบานี่โดนแน่นอนนะครับ สกอร์อยู่ที่1-3นะครับ น้องทีมนะครับฝานมาหน้าซ้ายเอ้าน้องติ๊กแตกนะฮะต้นออกเงินต้องลากเล่นนะครับ เตะของไปลูกนี้ได้ไหมแม็กดาวิทาเตะไม่ทันนะครับแก้ดีนะสำหรับทางด้านของน้องต้นนะครับ ทางด้านของทีมงานรามอินทรานี่พยายามจะเสิร์ฟเจาะมาช่องกลางนะครับ ช่องกลางนี่จะเข้าหน้าซ้ายของน้องติ๊กนะครับ แต้ม3-1นะครับน้องติ๊กเสิร์ฟฝานหยอดไปช่องกลางแม็กรามอินทราเปิดไม่ออกต้องลากเล่นนะฮะลูกนี้เตะมาพลิกหัวเน็ตโอ้โหยังได้นะสำหรับทางด้านน้องแม็กนะครับ จังหวะการลากเล่นจังหวะนี้นะครับ แต้ม1-3นะครับ น้องทีมเสิร์ฟไม่ข้ามเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ ตัวเสิร์ฟหลักๆของแต่ละฝั่งก็เป็นฝั่งนี้ก็น่าจะเป็นทางด้านของน้องติ๊กนะครับเปิดเกมเสิร์ฟโอ้ยเสิร์ฟดีนะเสิร์ฟลงเส้นเสิร์ฟ ace ไปเลยนะครับได้อีกหนึ่งแต้มสำหรับทางด้านของอเงินนะครับ ขยับหนีออกไปเป็น4-1แล้วนะครับ ส่วนฝั่งนั้นนะครับฝั่งนู้นตัวเสิร์ฟหลักก็ น่าจะเป็นทางด้านของน้องทีมรัชวิภานะครับ เสิร์ฟนะครับ แต้ม4-1นะติ๊กฝานหยอดไปที่เดิมแต่ว่าทิศทางมันออกนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ แต้ม1-4นะครับ ทีมมาหน้าขวาติ๊กสเปิร์มไหลไปต้นอเงินกดไม่เหลือนะครับ เสิร์ฟจี้มาหน้าขวานี่น้องติ๊กนี่นิ่งนะครับไม่เหมือนเสิร์ฟจี้เข้าช่องกลางหน้าซ้ายนะครับ แต้ม4-1นะครับน้องติ๊ก ฝานไปหาน้องแม็กเปิด น้องทีมป้อนเข้ามาแม็กรามอินทรากดไม่เหลือเหมือนกันนะครับ สกอร์นี่อยู่ห่างอยู่3แต้มนะครับ แต้ม1-4นะครับ โอ้ยเสิร์ฟเบานะครับ ทางด้านของน้องทีมกะที่จะเตะหยอดนะครับแต่น้ำหนักนี่มันไม่ได้นะครับ แต้ม4-1นะครับน้องติ๊กเสิร์ฟ ขวานไปหาน้องแม็กเอาเปิดแฉลบออกหลังได้อีก1แต้มนะครับ ขยับหนีออกไปเป็น5-1แล้วนะถือว่าเสิร์ฟได้ดีนะสำหรับทางด้านของน้องติ๊กสเปิร์มพิฆาตนะครับ ออกลูกเสิร์ฟฝันๆนะครับทำให้รับยากนะครับรับนี่มีปริ้นมีแฉลบนะครับ ถือว่าออกตัวออกสตาร์ทได้ดีนะครับทางทีมงานของอเงินนะครับ แต้ม5-1นะครับ น้องติ๊กนะครับเสิร์ฟจี้ไปหาน้องแม็กอีกครั้งหนึ่งน้องทีมป้อนเข้ามาแม็กไปหายนะครับ แต้ม1-5นะครับ น้องทีมเสิร์ฟมาง่ายนะครับจังหวะนี้ติ๊กสเปิร์มไหลเข้าไปต้นอเงินเรียบร้อยดีนะครับ โอ้โหถ้าเสิร์ฟไม่กินฝั่งนี้เนี่ยก็เป็นงานหนักของฝั่งทางรามอินทราแล้วนะครับ อาวุธเกมเสิร์ฟนะครับรู้สึกว่าจะเป็นรองฝั่งนี้เลยนะครับ แต้ม5-1นะน้องติ๊กเอ้าเปลี่ยนสไตล์เสิร์ฟยกหลังเอาแม็กเปิดได้ไหมไหลเข้ามาลูกนี้เท้าคู่ยาวมาตาก็ลูกนี้ออก ดีนะฮะกรรมการชี้ลงนะครับ แต้ม1-5นะครับ เสิร์ฟมาจังหวะนี้ตะกร้อกรรมการชี้ลงเป็นแต้มนะครับเสิร์ฟเอสนะครับขยับมาเป็น2-5เหลือ3แต้มทันนะครับ แต้ม2-5นะครับ นะครับกะที่จะเสิร์ฟไล่เส้นจังหวะนี้ใส่น้ำหนักมาเลยนะครับแต่ว่าลูกมันไม่ข้ามนะครับ แต้ม5-2นะครับ เสิร์ฟฝานไปหาน้องแม็กเปิดน้องทีมไหลลูกนี้ห่างนะฮะ โอ้โหนะฮะ ยกหนีบล็อกนะครับ แต้ม2-5นะครับ เสิร์ฟมาตรงหัวน้องต้นเปิดติ๊กไหลเข้าไปย้อนตัวเอี้ยวตัวเตะหายนะครับ เป็นนักกีฬาที่มีความคล่องตัวนะครับสำหรับทางด้านของน้องต้นนะครับ ค่ายอเงินก็มีน้องต้นนะครับที่เตะโหดเตะแรงนะครับ แต้ม5-2นะครับติ๊กนะครับฝานหยอดไปแม็กรามอินทราเปิดนะครับน้องทีมไหลเข้ามาลูกนี้ล้นนิดเดียวนะครับ ยังตามน้ำได้นะสำหรับทางด้านของน้องแม็กนะครับ แต้ม2-5นะครับ เสิร์ฟมาจังหวะนี้ตาก็ออกหลังนะครับ ช่วงต้นเกมนี้รู้สึกว่าสกอร์ค่อนข้างจะไหลเร็วนะครับดูว่ากลางเกมนะครับจะล็อกเกมเสิร์ฟกันได้ไหมนะครับ จะยืนได้นานขนาดไหนนะเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีนะครับ5-2เอามีหลังเท้านะจังหวะนี้ทีมไหลมาน้องแม็กเตะยาวๆมาตะก็ลงนะครับ แต้ม2-5นะครับ เสิร์ฟมาลูกนี้เปิดน้องติ๊กไหลเข้าไปรู้สึกว่าจะห่างนิดนึงโดนเกี่ยวนะครับน้องทีมไหลเข้ามาแม็กรามอินทราได้แต้มนะครับขยับไล่มาเป็น3-5เหลือ2แต้มทันแล้วนะครับ มาช้าแต่ก็ยังมานะสำหรับทางทีมงานรามอินทรานะครับ จากสกอร์ห่างตอนนี้เหลือ2นะครับ เตะห่างมันน้ำหนักมันเบานะครับเลยโดนเกี่ยวนะครับ แต้ม3-5นะครับน้องทีมมาโอ้โหเสิร์ฟเอสนะฮะได้แต้มขยับจี้มาเป็น4-5เหลือแต้มเดียวทันแล้วนะครับ นะฮะเริ่มจะมาแล้วนะเกมเสิร์ฟของน้องทีมรัชวิภานะครับ ดูว่าฝั่งทางด้านของเจ้าสนามจะ ตีเสมอได้ไหมนะครับห่างแค่แต้มเดียวนะครับ สกอร์4-5นะครับน้องทีมรัชวิภาเสิร์ฟมาที่ เปิดแฉลบหลังนิดนึงต้นออกเงินได้ไหมเตะลูกนี้ตาก็ลงนะครับ ยังไม่ยอมให้ตีเสมอนะสำหรับทางด้านของทีมงานอเงินนะครับ แต้ม5-4นะครับน้องติ๊กเสิร์ฟฝานไปหาน้องแม็กเปิดน้องทีมป้อนเข้ามาแม็กรามิทาเตะไม่เหลือนะครับ แต้ม4-5นะครับ เสิร์ฟมาเอ้าน้องติ๊กเปิดหลุดหลังไหลเข้าไปน้องต้นทันไหมไม่ทันได้แต้มตีเสมอสำเร็จนะครับสำหรับทางด้านของทีมงานเจ้าสนามรามอินทรานะครับ เสมอกันแล้วนะครับอยู่ที่5 เท่านะครับ นะฮะเกมเสิร์ฟเริ่มจะทำงานแล้วนะสำหรับทางด้านของน้องทีมรัชวิภานะครับ ก็ถือว่าเป็นสนามเหย้าของตัวเองนะครับมาซ้อมอยู่สนามแห่งนี้เลยนะครับสำหรับทางด้านของน้องแม็กแล้วก็น้องทีมนะครับ ดูว่าจะแซงไหมนะครับหลังจากตามหลังไปเยอะนะครับ โดนตีเสมอสำหรับทางอเงินนะครับต้องล็อกนะครับลูกนี้มาอีกหนึ่งแต้มนะครับขยับพลิกขึ้นนำแล้วนะครับ โอ้โหนะครับไหลยาวๆเลยสำหรับแต้มนะครับ นำ6-5นะครับ กลางเกมแล้วนะครับ แต้ม6-5นะครับน้องทีมนะครับ มาเจาะช่องกลางอีกแล้วเอ้าเปิดหลุดน้องต้นอเงินตามไม่ถึงจังหวะนี้ทำแต้มได้ไหมแม็กรามิทากระโดดเท้าคู่ไม่เหลือเป็นอีกหนึ่งแต้มนะครับ หนีออกไปเป็น7-5โอ้ยไหลไปยาวเลยนะครับต้องเบรกเกมก่อนนะครับสำหรับทางด้านของทีมงานอเงินนะครับ ถ้าไม่เบรกนี่มีโอกาสที่จะไหลยาวนะครับ จากนำ5-1นะครับอยู่ที่5แต้มเลยนะครับ ฝั่งทางด้านของรามอินทรานี่แซงรวดเดียวนะครับกลางเกมแล้วนะครับเกม13ไม่มีเดียวนะครับ ไม่เปลี่ยนฝั่งนะครับอยู่ฝั่งเดิมนะครับ แต้ม7-5นะครับ ทีมใส่น้ำหนักมานะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ แต้ม5-7ตามหลังแล้วสลับทางอเงินลูกนี้ไหลเข้ามาน้องแม็ก ยิ่งเตะยิ่งมั่นใจนะทัดหัวเน็ตลงนะครับ สกอร์7-5นะครับ ตรงนี้เสิร์ฟมา ได้นะฮะไหลเข้าไปน้องต้น เอ้าเตะแป๊กนะครับได้อีกหนึ่งแต้มสำหรับทางด้านของรามอินทรานะครับ หนีออกไปเป็น8-5แล้วนะครับ ช็อตไปดื้อๆนะสำหรับทางด้านของทีมงานอเงินนะครับ เปิดลูกเสิร์ฟฟรีสไตล์ไม่อยู่นะสำหรับน้องต้นนะครับ8-5แล้วนะครับ เสิร์ฟจี้มาเปิดบล็อกเดียวนะครับต้นอเงินลากเล่นเองจังหวะนี้ฝานออกได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ หนีไปเป็น9-5โอ้ไหลยาวนะครับตอนนี้นะครับ เหยียบสายไฟหรือเปล่านะครับหลังจากนำมาอยู่ดีๆนะครับ แต้ม9-5นะครับ น้องทีมฝานมาจี้มาหาน้องติ๊ก ยกสายเลยนะฮะต้นออกเงินเอานะฮะ เตะหายนะครับ แต้ม5-9นะครับ ตีลูกนี้เสิร์ฟเบาแล้วนะครับ ของหลังเท้าไปไม่ข้ามนะครับ แต้ม9-5นะครับ ทีมรัชเชษฐ์พิพานะครับเสิร์ฟจี้มาหาน้อง ต้นเปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะยกหงายเลข4เข้าไปเอ้าเตะตะกร้อจังหวะนี้ลงนะครับกรรมการชี้ลงนะครับ แต้ม5-9นะครับติ๊กสเปิร์มฝานหยอดไปหาน้องแม็ก น้องทีมป้อนเข้ามาโอ้เตะหายนะครับ แต้ม9-5นะครับ น้องทีมฝานหยอดมาต้นเอาเงินเปิดสวยนะครับ จังหวะนี้ยกเข้าไปดีนะครับ ฮะ แต้ม5-9อยู่นะครับน้องติ๊กนะครับ ต้องขยับแต้มแล้วนะสำหรับฝั่งนี้นะครับ นาวได้แต้มนะครับ มาแล้วนะแต้มเพิ่งขยับนะครับ มาเป็น6-9นะครับ3แต้มทันนะครับ จังหวะนี้ทางด้านของน้องแม็กเน กระโดดเตะก่อนลูกนะครับลูกยังไม่ลงนะครับ เตะแป๊กออกหลังไปเยอะเลยนะครับ 3 แต้มนี้ก็ไม่ถือว่าห่างนะครับก็ยังพอมีโอกาสที่จะขยับแซงท้ายเกมนะครับ ลูกนี้เสิร์ฟเปนะครับโยงหลังไป น้องทีมไหลมาลูกห่าง เตะจังหวะนี้ตาก็ออกได้อีก1แต้มนะครับ ยังไงนะครับทางด้านของ รามอินทราน้องแม็กแยงบอกว่าตะก็ลงนะครับแต่ว่ากรรมการนี้ยกออกแล้วนะครับ วิถีลูกนี้ก็น่าจะออกนะครับ FC ดูว่าออกหรือลงนะครับทางด้านของแอดมินนี่ดูไม่ทันนะครับ ได้แต้มแล้วนะครับ7-9จังหวะนี้เสิร์ฟจี้ไปหาน้องแม็กนะครับ จะคุมสถานการณ์ได้ไหมนะแม็กรามอินทรานะครับ ยังได้อยู่นะครับ แต้ม9-7นะครับ เสิร์ฟมาจังหวะนี้ต้นเปิดนะฮะน้องติ๊กไหลเข้าไปสวย จังหวะนี้กดไม่เหลือนะครับ ได้คนละช็อตนะครับจังหวะการเสิร์ฟนะครับ ห่าง2แต้มนะครับ แต้ม7-9นะครับน้องติ๊กเสิร์ฟจี้ไปหาน้องแม็กเปิดชิดหน้าเน็ตนะครับต้องยกย้อนหลังลูกนี้เตะของลงนะสำหรับน้องแม็กนะครับ แต้ม9-7นะครับ เสิร์ฟจี้มาเปิดลูกนี้ไหลเข้าไป ได้แต้มนะครับลูกล้นออกนะครับ จังหวะน้องต้นนี่รับเปิดแฉลบออกหลังเยอะนะครับทางด้านของน้องติ๊กนี่ตามไม่ถึงนะครับตามไม่ทันนะครับ ขยับหนีไปเป็น10-7แล้วนะครับ แต้ม10-7นะครับ น้องทีมเสิร์ฟจี้มาหาน้องต้นเอ้าจังหวะนี้ไปอีกแล้วนะฮะต้องแก้นะครับแปรข้ามไปก่อนน้องทีมรับ1 2ป้อนเข้ามาแม็กรามอินทราตีหัวยังไม่ลงนะฮะยังได้อยู่เอ้าแม็กยังไงโอ้โหนะถูไถลูกนี้ทำส้มหล่นนะเลือกที่จะตีหัวโดนเรียบร้อยดีนะครับสำหรับน้องแม็กนะครับ ลูกนี้ไม่น่าจะใช้หัวนะน่าจะใช้ขานะครับถ้าใช้ขานี่จะน่ากลัวกว่าลูกตีหัวนะครับจังหวะการเข้าทำนะครับแต่ว่าก็ต้องเข้าใจนะจังหวะมันไม่ทันจริงๆนะสำหรับน้องแม็กนะครับพลาดโอกาสที่จะขยับแต้มนะครับ แต้ม7-10นะครับน้องติ๊กสเปิร์มนะครับจี้ไปหาน้องแม็กเปิดน้องทีมไหลเข้ามา ไม่เหลือนะครับ แต้ม10-7นะครับ ลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามนะสำหรับน้องทีมนะครับ แต้ม7-10นะครับเสิร์ฟฟรีไม่กินต้องเสิร์ฟแปรแล้วนะสำหรับทางด้านน้องติ๊กนะครับมีแปรมาช่วยไหลเข้ามาน้องแม็กเรียบร้อยดีนะครับ ถ้าเสิร์ฟแปรนี่ก็จะง่ายเลยนะครับสำหรับทางด้านของรามอินทรานะครับบอกว่าเสิร์ฟแปรมาบ่อยๆนะครับ ไปไปมาในเกมเสิร์ฟนี้เริ่มจะแผ่วลงนะครับฝั่งทางด้านของอเงินนะครับ แต้ม7-10เสิร์ฟจี้มาน้องต้นนะครับเปิดน้องติ๊กไหลไปไหนหัวเสา โดนมาตีเกี้ยวจังหวะนี้เป็นแต้มนะครับ สวนได้ทุกจังหวะนะครับ ทางด้านของน้องทีมรัชวิภานี่แปรข้ามมาเลยนะครับ ขยับเป็น11-7แต้มนะครับ แต้ม11-7นะครับ จี้มาหาน้องต้นนะครับ ติ๊กไหลเข้าไปลูกนี้ พลิกเน็ตลงนะครับ แต้ม7-11นะครับ เสิร์ฟโยงหลังไปหาน้องแม็กนะครับเอาทีมไหลมาลูกนี้ไม่ทันเอาได้แต้มนะเสิร์ฟแปรกินนะครับ ไล่มาเป็น8-11 3แต้มทันนะครับ แต้ม8-11นะครับติ๊กสเปิร์ม มาเสิร์ฟฟรีสไตล์บ้างนะครับ ไหลเข้ามาน้องแม็กเตะพลิกเน็ตลงนะครับ ฝั่งนั้นก็เหลือ2แต้มเกมนะครับ นำอยู่11-8นะครับ จะขึ้นแท่นได้ไหมสำหรับทางทีมมันรามอินทราจี้หน้าซ้ายน้องติ๊ก ไหลเข้าไปสวยงามนะครับเตะไม่เหลือนะครับ แต้ม8-11นะครับเสิร์ฟแปรแล้วนะฮะสำหรับน้องติ๊กนะครับน้องแม็กเปิดน้องทีมไหลเข้ามาลูกนี้ เตะหายนะครับ แต้ม11-8นะครับ น้องซีมโอ้โหเสิร์ฟจี้มาหน้าซ้ายนะน้องติ๊กยังได้นะฮะไหลเข้าไปลูกทัดหัวในลงนะครับ ดูว่าจะเปลี่ยนเกมเสิร์ฟไหมนะครับเพราะว่าทางด้านของน้องติ๊กนี่รู้สึกว่าจะเสิร์ฟตันแล้วนะเปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ เอาทางด้านของน้องต้นนี่มาขอเสิร์ฟแทนแล้วนะครับ ทั้งเสิร์ฟทั้งเตะนะฮะได้ไหมกำลังนะเสิร์ฟ นะครับไปน้องแม็กเปิดได้อยู่ไหลมาลูกนี้เตะไม่เหลือนะครับ วันนี้มาโหดเหลือเกินสำหรับน้องแม็กนะครับไม่มีเขียวให้เห็นนะครับ ก็เตะกระโดดเตะม้วนเลยนะครับสำหรับวันนี้สำหรับน้องแม็กนะครับ ปกตินี้แกจะมีลูกเขียวนะครับ 11-8 นะครับเตะคูนะครับเขาเรียกนะครับซ้ายยกซ้ายน้องต้นเอ้าเตะไม่ทันลูกนี้โดนเกี่ยวยกป้อนเข้ามาแม็กอาร์เป็นทาเขียวมาแล้วนะครับ ขยับขึ้นแท่นเรียบร้อยนะครับเป็น 12-8 นะครับเม็ดเดียวเกมนะครับ ล็อกเกมเสิร์ฟได้ไหมนะครับเม็ดเดียวเกมนะครับ 12-8 set point ครั้งแรกเสิร์ฟมาน้องต้นนะครับเปิดติ๊กไหลไปต้นอเงินยังล็อกอยู่นะครับ แต้ม8-12นะครับ เสิร์ฟคล้องไปนะครับ ต้น ลูกนี้เอาโดนเกี่ยวเหมือนกันติ๊กสเปิร์มไหลเข้าไปน้องต้นทำแต้มได้ไหมทำแต้มได้นะครับขยับไล่จี้มาเป็น9-12เหลือ3แต้มทันนะครับ ก็ยังพอมีโอกาสนะครับ ออกลูกเสิร์ฟดีๆหน่อยนะครับ มีโอกาสพลิกท้ายเกมนะครับ แต้ม9-12นะครับ ฝั่งนั้นก็ต้องขอเบรกเกมนะครับ เพื่อทำสมาธิในเกมรับนะครับเบรกเกมเสิร์ฟของทางด้านของอเงินเลยนะครับ ก็ สวัสดี FC ที่เข้ามารับชมใหม่ด้วยนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดติดตามไว้นะครับเพจตะกร้อไฟเตอร์ช่อง YouTube ตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ ช่อง YouTube ตะกร้อเดินสายนะครับ ชอบช่องไหนก็เข้าไปดูช่องนั้นนะครับทางด้านของแอดมินชิดภูพันธ์นะครับ ถ้าไม่ได้ไลฟ์สดให้ดูก็จะเป็นการอัดคลิปวิดีโอให้ลงนะครับลงให้ดูย้อนหลังนะครับ เข้าไปดูได้นะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณด้วยนะครับสำหรับ FC นะครับ ตอนนี้สกอร์ฝั่งทางด้านของอเงินนี้ตามหลังนะครับ9-12นะครับ จะสามารถพลิกนรกได้ไหมพลิกเกมได้หรือเปล่าในช่วงท้ายเกมนะครับลูกนี้แม็ก ยังเตะดีอยู่นะสำหรับน้องแม็กนะครับ เม็ดเดียวเกมนะครับ set point อีกครั้งหนึ่งของฝั่งทางรามอินทรานะครับ12-9นะครับ จี้มาช่องกลางเอ้าน้องต้นเปิดไม่ออกต้องลากเล็งๆจังหวะนี้หันหลังให้เตะสันแม็กไปทีมรัชวิภาโอ้โหน้องแม็กยังเปทันนะไหลเข้ามาให้ซ้ำนะครับติ๊กออกเงินไหลเข้าไปน้องต้นเอาสำหรับ2เรียบร้อยดีนะครับ ยังล็อกอยู่นะครับ เต็ม9-12นะครับ น้องติ๊กเสิร์ฟไปหาน้องแม็กเปิดลูกนี้ไหลมาเท้าคู่เขียวไม่เหลือนะครับ เล่นดีจริงๆสำหรับน้องแม็กนะครับมาวันนี้สภาพร่างกายนี่ฟิตจริงๆนะครับ แต้ม12-9นะครับ ลูกนี้เสิร์ฟมาเข้าหน้าซ้ายนะครับน้องติ๊กต้องไหลซ้ายเลยนะน้องต้นเตะได้ไหมโดนเกี่ยวนะครับจังหวะนี้ไหลไปน้องทีมซันแบ็กมาแล้วโอ้โหยังไม่ยอมเตะซันแบ็กนะฮะลูกนี้แก้มาน้องต้นลากเล่นนะจังหวะนี้เอ้ากระโดดปาดออกเกมนะครับ เป็นฝั่งทางด้านของ รามอินทรานะครับเอาชนะไปได้นะครับด้วยสกอร์ 13-9 แต้มนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ขอจบการบรรยายเกมเพียงแค่นี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีนะครับ